อืม อันเอาไปดูพี่เก่งเก่งบ่ต่อยังไงไปน้ำดู สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์อีกสักคลิปหนึ่งพี่น้อง อยู่กับ หกหกหนึ่งศูนย์ วอด ตัวแรงในตำนาน อืมยังเหรอลูกพี่ ต่อตี ติดต่อบ่หรือติดไร ไปไปเบี้ยนมุมพี่น้องไปฮ้อนแดดพาไปเบิ่งมุมใหม่มุมนี้ฮ้อนซะเหลือเกิน นี่ย้อนแสงกระพอง ต่อต่อต่อ <laughs> ต่อแง่งตัวนี้ รถแมคโครออกเบอร์พี่น้องเหลือต่อ อืม อยู่ก่อนเลยพี่น้องเด้อเรื่องทางง่ายกัน อืม แกเซลพยายามบ่ต่ออย่างนี้นะรถไถเราจะออกบ่ต่อเองก็ได้แล้วว่า อยู่กับตำนานที่ยังมีชีวิตเลยพี่น้องฟอร์ด ไม่ใช่ฟอร์ดเรนเจอร์นะ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ อืม จะเก็บงานพี่น้องเก็บงานทุ่ม เพราะแกสิไถปลูกไว้เพราะรถแมคโครมั่งเมื่อกี้นี่ จะต่ออยู่ค่า ต่ออยู่ค่ารถไถอยากย่อมเลย ต่อซ้ำนี่เอาออกเอาออกง่ายก็ได้เป็นรถไม่รถไถก็ได้ หากมันเหนียว อันนี้ต่อหนึ่ง รถแมคโครจ้งไว้ให้เรา ทำงานคู่กับคุณปู่มาร์คทีสองร้อยเด้อพี่น้องมาร์คทีสองร้อยคุณปู่เสา กำลังถมทรายอยู่ ไปยังมาเบิ้งนี่ก่อน อืม โอ้เป็นหนักแต่ค่ายนะ เสียงนี่โอ้เป็นเสียงนี่เสียงมวนนี่ดีว่าฟอร์ดนี่ เอกลักษณ์ของฟอร์ดเลยเสียง คนคนขับจวดๆนี่เสียงเสียงขับ ดงก็นี่เลยพี่น้อง อันนี้คนขับนิ่มๆเนาะขนาดขนาดตีนเบาๆได้นี่ตีนบ่หนักเลยนี่ อันตีนหนักเสียงหองก็นี่ อืม จอมปลวกน้อย ดำซะใช้กันเลย รถสิจิ้มบอกได้ว่าต่อนี่ อืม โอ้ ต่อว่าไงต่อหน่อยนึง เสียงเป็นเอกลักษณ์ที่ดีเสียงฟอร์ด ตัวนี้แกมาดัดให้เป็นกองเปียกเลยพี่น้องปกตินี่เป็นกองแห้งมันก็ให้กองเปียกเลย ดักฝุ่นได้ดี กองเปียก ตืดจักบาทเด้อ อืม อืม ยังลูกมันอยู่ติ ยังลูกมันอยู่ เบิ่งดีคือกันเด้อพี่น้องเบิ่งฟอร์ดบ่สูบ่แพ้รถแมคโครเด้อเบิ่งฟอร์ดดันดินก็ได้ บ่น้อยหน้ารถแมคโครเด้ฟอร์ดก็ได้ อืม อืม เอาเบิ่งแกสิคุ้มบ่ต่อนี่ออกนี่ อ่าหันหน้ามาแล้ว อืม อืม อีกบาทหนึ่งหงายทวนแท้ ไป แรงแห้งดีพี่ท่านนี่ แต่ว่าหรือว่าไปฟิตเครื่องมาใหม่ กำลังยังดีอยู่ มันอยู่กับคนขับพร้อมหมดพี่น้อง รถแห้งซ้ำหนึ่งคนแห้งแห้งคนแห้งอีกเครื่องหนึ่งบ่ แต่เก่ารถกับคนมันต้องแห้งสูสีกันเด้ จั่วจักบาทดูต่อนี่ อ่าเราเร่งมาใส่แล้ว อืมอืมอืม อืม มักแต่เสียงมันเลยพี่น้องเสียงฟอร์ดนี่ เสียงเร้าใจดีว่ะ เสียงเป็นเอกลักษณ์เลย อืม ต่อใหญ่เด้ตุกุงนึกว่าออกให้เราวะ อ่าจึก อืม อืม อืมขาดปวดบ่เหลือ มันอยู่กับเทคนิคที่ได้พี่น้องขับรถบ่แม่นเอาให้แต่แห้งรถไถขาอย่างเดียวเลยมันอยู่กับเทคนิคการขับพร้อม บางคนว่าแต่รถเจ้าของแห้งเต้นโค้มเอาโค้มเอาก็ ตายเบิดละรถนี่ เหลือไม่เยอะนะพี่น้องนี่เหลือประมาณนี้นี่นี่นี่เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่กล่องหนึ่ง ดูจนจบเลยไหม ดูจนจบด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจนจบ นี่คือหัวซุปของสัตว์เลยพี่ ผมอาจสิพากบ่เก่งปานใดเด้อพี่น้องแต่ว่าไทยเบิ่งได้อยู่แต่ว่าพากนี่เว้า สรรพคุณนั่นสรรพคุณนี่ปั๊มอันนั้นปั๊มอันนี้สิบ่สิบ่ถนัดปานใดสิบ่เก่งปานใดเรื่องไอ้นี่ แรงหมอกแรงมาหยังก็สิบ่บ่ถนัดบ่เก่งปานใดดอกแต่ว่าไทยเบิ่งลีลาการขับของ คนขับนี่ได้อยู่ ก็พอรู้แน่พอคร่าวๆของรุ่นใดรุ่นใดจังซั่นนะ แต่ว่าสิไปสาธยายเครื่องเท่านั้นเท่านี้ ปั๊ม อันนั้นปั๊มได้เล็กปั๊ม ได้กอกได้กินอิหยังปั๊ม บ่รู้บ่ผมบ่ได้เจาะลึกปานนั้นผมว่าเอาคำงานได้หรือว่า ลีลาการขับจังซี่ โอเค ห้างเที่ยเขาห้างเที่ยเขาก็บ่อยากฟังกันว่าปั๊มเท่านั้นปั๊มเท่านี้ก็ได้เบิ่งการทำงานเอาโลด ฝีมือดีบ่ลีลาการขับ อืมอืม ตัวหูไปแล้วเขาก็บ่ได้อิหยังนำเขาดอกกันนั้นปั๊มเท่านั้นปั๊มเท่านี้ก็ได้ ก็คือเป็นการประดับความรู้ไปซื่อๆนั่นล่ะ แต่ว่าผมบ่ถนัดดอกผมบ่ผมบ่เจาะลึกปานนั้น ตะกี้เป็นโพ่นเด้อพี่น้องอยู่นี่เป็นโพ่นภาษาไทยเขาเอิ้นหยังก็เขาเอิ้นไอ้ จอมปลวกบ่ภาษาภาษาไทยเขาว่าจอมปลวกแต่ว่าภาษาบ้านเราเอิ้นโพ่น นะ รู้แล้วบ่รู้ว่าจอมปลวกจอมหยังล่ะ คือจอมพลังของฟอร์ดได้บ่ มันใส่สิเป็นหกหกหนึ่งศูนย์แท้พี่น้องตัวนี้ แล้วว่าเราสิขายอยู่เด้อ แต่บ่รู้เราสิขายเท่าใดเราว่าสิเอาตัวใหม่ว่าหั่น สิเป็นรุ่นในสองเผาก็บ่จักแล้ว เพราะว่ามันยังใส่ไอ้เครื่องปลูกอ้อยได้เพราะว่าตัวนี้มันใส่เครื่องปลูกอ้อยมันไอ้ มันเบาเพิ่นว่า รถมันเบาแล้วมันใส่เครื่องปลูกบ่ได้สิแม่นก็บ่จักมันบ่มันบ่ท่วงหน้ามัน เป็นซุ่มสองเผามันยังใส่เครื่องปลูกได้ได้ แห้งมันถึงกว่ากันเขาว่า เลย รถแมคโครก็บ่หยุมให้เขาในในก็หันแน่เนาะ โอ้คุณปู่กำลังม้างพ่นม้างพ่นอยู่คู่สาผมเลยสินำพาไปเบิ่งให้เพิ่นแล้วนี่ก่อนให้ฟอร์ดแล้วนี่ก่อน ยังบ่ได้ดอก เดี๋ยวฟอร์ดก็ต้องตามขึ้นไปเก็บงานในเทิงอีกคือกัน โอ้คลิปนี้สิบห้านาทีแล้วพี่น้อง ยาวไปแล้วเด้อเดี๋ยวมันลงยาก สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะใกล้เสร็จแล้วล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะน้องนะ ออมสินออนทัวร์ นะพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำแน่ จะได้หาคลิปดีๆมาลงให้เบิ่งอีก ถ้ามีคนติดตามมีคนเบิ่งให้ได้ก็บ่มีกำลังใจสิไปถ่ายมาแม่นบ่ซั่นก็มีผู้เบิ่งให้นะครับ พอดีกำลังใจไปถ่ายอยู่เด้ นะพี่น้องนะ สวัสดีครับ